สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูตัว receiver นะครับ ตัวนี้เป็นของ Onkyo นะครับ รุ่น HT-R ห้าเก้าสาม นะครับ ตัวนี้แจ้งบอกว่า เปิดแล้วตัดนะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง ได้ยินแต่เสียงดีเลย์ถอดปลั๊กใหม่ เสียบใหม่ อ่ะ ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วครับ แบบนี้ ก็จะสรุปได้เลยก็มีชุดภาคขยาย ชุดไดไฟรั่ว แล้ว protect หรือชุดบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เช็คง่ายๆก่อนก็คือลอยชุดไดออกนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำการเป่าฝุ่นทำยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ จะเช็คหาตัวเสียก่อนนะครับ ตัวนี้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตัวนี้ผมได้ไขน็อตออกแล้ว ถอดชุดไดออกก่อนเลย ถอดชุดไดนะครับ ชุดไดก็จะเป็นบอร์ดนี้นะครับ เสียบปลั๊กทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ เปิดเครื่อง จะดูว่าเครื่องตัดไหม ถ้าเครื่องไม่ตัด ก็จะเป็นที่ชุดชุดไดชุดนี้นะครับ เปิดแล้วไม่ตัด ปกติต้องตัด นี่ไม่ตัดแล้วฮะ แล้วก็จะสรุปง่ายๆ ก็คือ ชุดไดนี้เสียก็จะมีชุดคู่หน้า center surround นะครับ เราต้องไล่เช็คดูว่า channel ไหนที่มีปัญหา หรือจะเปลี่ยนบอร์ด หรือจะซ่อม ตัวนี้ก็ต้องดูจากสภาพบอร์ดก่อน ว่าผ่านใช้งานมานานหรือยัง บอร์ดเปลี่ยนสีหรือยัง หรือว่าบอร์ด leak หรือทรานซิสเตอร์ leak นะฮะ ตัวนี้ไล่เช็ค แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องประเมินไปก่อนว่าซ่อมไหมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับ receiver ตัว onkyo HT-R ห้าเก้าสาม นะครับสำหรับใครที่ใช้ receiver อยู่ก็ปรึกษาได้นะครับนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ